กลับมาถึงคันที่สองพี่น้องบ้านหนองขุมเงินนะครับบ้านนี้ก็มาติดหลายเครื่องนะครับนะครับคันที่สี่คันที่ห้านะครับเป็นสี่สิบแรงสีน้ำเงินนะครับผม ห่างกันก็บ่ไกลปานใดดอกครับ หนองขุมเงินมันหลายคันอยู่ได้ สี่ห้าเครื่องแล้วเนาะ ตัวนี้
นี่ละนี่ละหลังหนึ่งเออนั่นข้าง
หลังหนึ่งอยู่ฝั่งทั้งพุ่นนั่นเด้
นั่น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 
ครับเออเออแหละ
นั่นพวกกระเบื้อง
ครับ แล้วก็สี่สิบแรงอีกอยู่ข้างหลังอีก แล้วก็ทางเข้ามาอีกทางพูนรออนามัยไหม
นี่หลังหลังหนึ่งก็
ครับ
เปลี่ยนกลางบ้าน
ครับรออนามัยนำ
แม่น
ซอยอนามัยนั่นมันเป็นสามคันบ่อยู่หั่น
นั่นสี่สี่สิบสี่เจ็ดว่าขั้น
ครับแม่นสี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้านี่แหละอยู่ซอยอนามัย
แม่นช่วยอนามัย
แล้วก็ห้าสิบแรง
แม่น
นี่ครับอันนี้ก็ สี่สิบแรงนะครับผมสีน้ำเงินนะครับสวยๆผ่าแล้วก็เย็บไว้แล้วนะครับผ่า พี่น้องก็ติดตามชมผลงานของเขาได้นะครับ หลายคันเลยพี่น้อง สวนโพชัยโพนทองน่ะตลอดนะครับมาทุกปี ช่วงนี้เพิ่นกับกู้มันให้นากันนะครับ มันให้นาหลายคักหลายเนี่ยเว้ย มีถูกให้เอารถ นะครับขอติดตามเรียบร้อยนะครับผม เบิ่งแห้งเราจนเย็น มาหมักแต่ทอนี่แหละ พวกน่ะ แจ๋วเลยทอ นะครับบ้านหนองขุมเงินพี่น้องเด้อกะประมาณจาก ถนนเส้นนี้ก็หลายเครื่องสิบกว่าเครื่องแล้วนะครับ คันนี้น่าจะเป็นคันที่ห้าบ่ครับพี่น้อง นะครับกลางบ้านเลยนะครับ โอเคบ่โอเคบ่ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องพูดเต็มเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาไม่ต่ำกว่าสิบนะครับ เออ เบิ้ลได้ไหมจังซี่ได้ไหม เบิ้ลอีกเบิ้ลอีกมันมัน เบิ้ลเบิ้ล เออ <laughs> ปวดอ่ะเป้ยว่ะมันมีฟิวฟิวป่ะ ลูกพี่แถมเสียครบคนมาลูกพี่ <laughs> คนบางหลายแถมเสียสองตัวโอ้ยไม่แม่นดอก นับดู อีกจักสี่ตัวให้เพิ่นก็ได้ โอ้ยว่ามักหลายป่ะเดี๋ยว เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล มักมักมัก แน่นอนเลยว่ะ ว่างามดีนะครับ สี่สิบแรงเอาเศร้าแล้ว กำลังมันเลยเด่นไหม ยังวะ <laughs> นั่นแหละ คือดิลากว่าสันเนาะ บอกจากคนครับไป จากไปเลย บอลลุงเชน ตัดตัดคนละครึ่งตัวก็ได้ตัดครึ่งกัน <laughs> พี่นะพี่นะพี่นะเห็นป่ะเบียเชน คนจ่ายเงินอยู่ฝั่งนี้เด้ มาทักพี่แม่ พี่แม่ แม่นอยู่โอ้ย ผู้จ่ายเงินบ่ให้เพิ่นแม่ เออ
ทางขวาเดี๋ยวเงินมึงมึงมาจับเราเงินกูกูกูจับ
คุณคิดเอาไปไว้ จับฉลากท้องคือกันนะครับเด้อนี่สิ้นปีนะครับพี่น้อง นะครับจักเส้นกับว่ารู้แหละครับเดี๋ยวเบิ้งไว้ก่อนนะครับเบิ้งผลประกอบการก่อน นะครับน้องกุ้มเงินนะครับ หลายเครื่องเติบ เอฟ ซี กับเบิ้งหลายหลายพี่น้องเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวก็มีอีกนะครับ รอบต่อไปก็สิไปอำเภอสามชัยนะครับเด้อ มืออื่นยำแรงนะครับแล้วก็ไปติดคีบอยู่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับกับถังทวงตัวหนึ่งกับคีบ นะครับแล้วก็ สิเป็นไอ้ นายกมันอยู่อำเภอสามชัยนะครับผม รอบต่อไปมืออื่นนะครับมือฮื้อพ่อกันนะครับ
ว่าน่ะใช้ช่างไหมสิว่าช่างไหมช่างไหมแหม
นั่นเด้ สร้างไม้แม่นเด้ ครับนั่นล่ะสร้างไม้อ่ะ บ่มามือหนึ่งก็เลย มาอีกละโอ้ยแล้วก็ไปอีก
สร้างเข้าโน่ชัวร์เหมือนอะไรนี่
ครับสร้างไม้สร้างไม้อยู่เรื่อย ไปบ่ฮอดพัทยาจักเที่ยดอกเบิ่งทรง นะครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่อำเภอสามชัยนะครับขั้นแรกของมือฮื้อนะครับ แล้วก็ น้องกรุงศรีเป็นคีบนะครับผมกับน้ำถังทวงนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้คีบก็สร้างได้นะครับอยากได้ย้อนยกมันก็สร้างได้นะครับ ผ่านขุดมันนะครับผมกระบะนางปูกระบะกระเนกประสงค์นะครับได้เบิดนะครับ โอเคพี่น้องเนาะจะไปพ้อกันยุคกาฬสินธุ์กันต่อนะครับ